ครับวันนี้เราจะมาประกอบแบตลิเธียมแบบ ฟอสเฟตนะครับขนาด 50 แอมป์ตัวนี้ จะประกอบในระบบ 24 โวลต์ นะครับมีทั้งหมด 8 เซลล์ 3 4 5 6 7 8 นะครับ 8 เซลล์ เราจะมาเช็ค balance กันนะครับก่อนที่จะประกอบเราต้องมา balance เซลล์กันก่อนนะครับ ครับ 3.3 นะครับ 3.319 บวกลบไม่เป็นไรนะครับ 3.315 นะครับ 3.313 3.31 ครับเดี๋ยวเราจะมาดูเซลล์ไหนที่ว่าต่ำที่สุดเราก็จะเติม เราก็จะชาร์จเติมเข้าไปนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 3.09 ครับ 3.309 นะครับ ครับเดี๋ยวเราจะเติมเดี๋ยวเราจะใช้แบบโมดูลตัวปรับนะครับตัวนี้ สามารถปรับ แรงดันได้ครับเราจะชาร์จอยู่ที่ 3.6 นะครับ 3.6 โวลต์ นะครับ ครับก็จะอยู่ที่ 3.6 โวลต์นะครับตัวนี้ เซต แอมป์อยู่ที่ เอาสัก 4 แอมป์พอนะครับตัวนี้ 5 แอมป์ก็พอนะครับ โอเคนะครับ 3.6 นะครับเราจะชาร์จอยู่ที่ 3.6 โวลต์นะครับ ลบ นะครับ บวก ที่เลยนะครับ เดี๋ยวตัวนี้เราจะคล้องกระแสดูว่ากระแสชาร์จอยู่ที่เท่าไหร่นะครับตัวนี้ กระแสชาร์จอยู่ที่ 4.9 แอมป์นะครับ 4.9 แอมป์ นะครับ ครับพอเราจะเริ่มประกอบเราก็จะมา balance เซลล์อีกรอบหนึ่งนะครับเมื่อเติมไฟเสร็จ ครับเพื่อให้มัน แต่ละเซลล์แต่ละก้อนนี้มีค่าเท่ากันนะครับ วิธีการก็ใช้ลวดทองแดงนะครับ ถ้าเราไม่มีบาร์ นะครับ เราก็พันไปเรื่อยๆให้แน่นๆหน่อยนะครับ ครับเมื่อเราเริ่ม balance เซลล์นะครับ เราก็ใช้วิธีการแบบที่กล่าวมานะครับ ก็คือการใช้ลวด เชื่อมระหว่างขั้วบวกทั้งหมดทั้ง 8 เซลล์นะครับขั้วลบทั้ง 8 เซลล์ เราก็จะทิ้งไว้ประมาณสัก 1-2 ชั่วโมงครับ เดี๋ยวเราก็จะมาเช็คดู ครับ พอเราแกะลวดออกเสร็จนี่ครับ เราแกะลวดออก เพื่อที่เราจะมา เช็คอีกทีหนึ่ง ตอนแรกเราก็จะเติมไปครับ ใช้ โมดูลหรือว่า ตัวชาร์จไฟนะครับ ชาร์จไปทีละเซลล์ทีละเซลล์ทีละเซลล์เพื่อให้มันได้ที่ใกล้เคียงกันนะครับ ทีนี้เราก็ถ้าเกิดเราต้องการที่ให้มัน เท่าๆกันมากๆนะครับ เราก็จะมา balance อีกทีหนึ่งก็คือใช้ลวดหรือใช้บาร์ทองแดงนะครับ แต่เราไม่มีบาร์ทองแดงเราก็ ประยุกต์เอา ครับ เดี๋ยวเรามาเช็คดูก็คือ จะได้ใกล้เคียงกันนะครับ ตอนที่เราเติมไปอาจจะไม่ได้ใกล้เคียงกันนะครับ แต่พอเรามา balance เซลล์แบบนี้ 1-2 ชั่วโมง เดี๋ยวเรามาสลับเซลล์กันเลยนะครับ เพื่อที่จะเริ่มประกอบ ใช้เทปกาวปิดให้เรียบร้อยครับ เพื่อให้เป็นก้อนเดียวกันครับ จะได้ไม่หลุดนะเวลาเราประกอบอีกทีหนึ่ง จะได้ ยกไปยกมาสะดวกสบายครับ เพราะว่าแบตพวกนี้มันไม่เหมือนกับ แบตเจลหรือว่าแบตเตอรี่น้ำนะครับ เพราะมันเป็นแต่ละเซลล์ของมัน เราต้องทำการยึดครับ พอยึด ตัวก้อนแต่ละเซลล์เข้ากันเรียบร้อย เราก็มาเริ่มวางบาร์ครับ สลับกันไว้เรียบร้อยนะครับ บวกลบบวกลบบวกลบนะครับ อยู่คนละฝั่งนะครับ สลับกันเรียบร้อย นะครับ เราก็จะวาง อนุกรมกันให้ได้แบบ 24 โวลต์ครับ วันนี้เราจะประกอบแบบ 24 โวลต์นะครับ 24 โวลต์นี่เราจะใช้ทั้งหมด8 ก้อนนะครับ 8 ก้อน ก็บวกลบบวกลบตามบาร์ทองแดงที่วางไว้นะครับ เราป้องกันไว้ก่อน เราวางไว้ก่อนนะครับ เราวางไปปุ๊บ ตัวสุดท้ายเราก็จะมาเช็คอีกทีหนึ่งว่ามันถูกไหม นะครับ สุดท้ายมันก็จะมีบวก ก็จะมีลบ เดี๋ยวเราน็อตยึดไปเลยนะครับ น็อตยึดไปเลย ครับน็อตยึดไว้ เอาเฉพาะฝั่งลบไว้ก่อนก็ได้นะครับ ยึดไว้ก่อน ตัวนี้เป็นระบบ 24 โวลต์ 50 แอมป์นะครับ ตัวนี้ เป็นแบตเตอรี่ใหม่ ก็เอามาประกอบให้ พี่ๆเพื่อนๆได้ดูครับ บางคนอาจจะ ยังไม่เคยประกอบ
บางคนที่เก่งแล้วเขาก็ จะไม่ได้ดูนะครับตรงนี้นะครับ ในส่วนคนไหนที่ยังไม่ เคยประกอบก็ ลองศึกษาดูครับ ครับเมื่อเรายึด น็อตไปแล้ว ขาหนึ่งก็ยังเหลืออีกขาหนึ่งนะครับ ทีนี้เราก็มายึด BMS ตรงไหนที่จะเหมาะสม นะครับ ยึด BMS ตรงไหนที่ควรจะเหมาะสมควรที่จะวางไว้นะครับ จะมี B ลบกับ C ลบนะครับตัวนี้ C B ลบกับ P ลบนะครับตัวนี้นะครับ BMS ตัวนี้เลือกใช้ BMS ขนาดที่ 60 แอมป์นะครับ 60 แอมป์ ครับ บัดกรีให้เรียบร้อยนะครับเพราะพวกนี้มันจะอาร์คครับมันจะอาร์คถ้าเกิดเรา บางทีหางปลาเราย้ำไม่ดีมันจะอาร์คมันจะหลวมได้นะครับ แล้วก็มีบัดกรีเสริมไปนิดหนึ่ง เพื่อไม่ให้มันร้อนนะครับเพื่อไม่ให้ร้อนนะครับ การจ่ายกระแสไฟก็จะดีด้วยนะครับ ตัวนี้ เป็นขั้วลบนะครับของ P ฝั่ง P นะครับ P ลบตัวนี้เราสังเกตได้ง่ายครับดูที่มันมีสัญลักษณ์อยู่นะครับเป็น P ลบ นะครับ P ลบ ครับ P ลบนี่ก็หมายถึงpower นะครับที่จะไปจ่ายโหลดนะครับที่จะไปจ่ายโหลดคู่กับขั้วบวกนะครับตัวนี้เป็น ฝั่ง BMS เนี่ยจะเข้าอยู่ที่ขั้วลบนะครับขั้วลบของแบตเตอรี่ ครับ เมื่อเราประกอบเรียบร้อย เราก็มาจัด สายแพรของ BMS นะครับ เรานับจากเส้นที่1เลยนะครับ สีดำเนี่ยมันจะอยู่ฝั่งไหนก็ช่างพอเราเห็นสีดำปุ๊บเนี่ยก็คือ B ดำดำนี่ก็จะเป็น B นะครับ แล้วก็ถัดดำไปก็จะ1 2 3 4 5 6 7 8ก็ไล่ไปเลยนะครับ ที่ผม mark ไว้นะครับก็คือ เราจะไปเข้าตาม mark ครับ สมมติว่าก้อนที่1เนี่ย เราจะเข้ายังไงเริ่มต้นไงก้อนที่1 B ก็คือเราไปเข้าที่ ขั้วลบของแบตเตอรี่ ไปเข้าที่ขั้วลบของแบตเตอรี่นะครับ B สายแพรสีดำเส้นเล็กๆนะครับ สายแพรสีดำเส้นเล็กๆเราจะไปเข้าที่ B นะครับเข้าร่วมกันกับ B ลบที่มาจาก BMS เส้นดำๆนะครับเส้นสีดำนะครับมันจะมีดำกับน้ำเงินใช่ไหมครับ BMS จะมีดำกับน้ำเงินส่วนเส้นสีน้ำเงินนั้นเป็น P ลบเราก็ไปเข้า ขั้วลบ เส้นสีดำที่เป็นสายแพรเส้นเล็กๆเราก็ไปเข้าที่ขั้วลบแบตเตอรี่เหมือนกันเขาเรียกว่า B ส่วนสีดำที่เป็น P ลบ ที่เป็น P ลบนะครับ เราจะไปคู่กับ ขั้วบวกของแบตเตอรี่ก็จะเป็นบวกลบของแบตเตอรี่นะครับ ทีนี้เรามาว่ากันตัวสายแพรสีดำนะครับสายแพรสีดำ ก็คือเป็น B เราเข้ากับ แบต ขั้วลบ เส้นแดงเส้นที่1ก็คือไปเข้าขั้วบวก ของก้อนแรกนะครับ ขั้วบวกของก้อนแรก แล้วก็เส้นที่2ก็ไปเข้า บวกของเส้นก้อนที่2เส้นที่3ก็ไล่ไปเรื่อยๆเส้นที่4ที่5ที่6ที่7ที่8นะครับก็จะไปตกอยู่ที่ ขั้วบวก ของก้อนสุดท้ายนะครับ มีทั้งหมดอยู่8เส้นนะครับ8เส้นสีแดงนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8นะครับ9กับสีดำนะครับสีดำก็คือเข้าขั้วลบ จำให้ดีนะครับ สีดำเข้าขั้วลบ พอติดเสร็จเรียบร้อยเราก็จะมาพาเทปพันไว้หน่อยแปะไว้นะครับ ไม่ให้สายขยับได้นะครับ ก็คือหลักการก็คือจำง่ายๆนะครับสีดำ สายแพรเส้นที่1เนี่ย จะเข้าขั้วลบของแบตเตอรี่ลูกแรกเลย ครับ สีแดงเส้นสีแดงถัดจากเส้นสีดำเส้นที่1ไปสีแดงนะครับสีแดง1 2 3 4 5 6 7 8เส้นเราก็นับไปเลยเข้าขั้วบวกของแบตเตอรี่ ก้อนที่1ไปถึงก้อนที่8ก็คือ1 2 3 4 5 6 7 8นะครับ เราจะเข้าไปเรื่อยๆนะครับไล่ไป1 2 3 4 5 6 7 8ไปเรื่อยๆ เข้าขั้วบวกของแบตเตอรี่ นะครับสายแพรสีแดงนะครับเข้าขั้วบวกของแบตเตอรี่ก็คือ1เส้นที่1สีแดงก็คือเข้าก้อนที่1เส้นที่2ก็ก้อนที่2ก้อนที่3ที่4ที่5ที่6ที่7ที่8นะครับ ส่วนขั้วบวก ของแบตเตอรี่ก้อนสุดท้ายเราก็เป็นสายขนาดสักเบอร์6นะครับเบอร์6ใส่หางปลาย้ำหางปลาให้ดีครับ ดึงสายออกมาประมาณ 40-50 เซน มาพร้อมกับ สายสีดำของฝั่ง P ลบนะครับก็จะเอาไปนำไปใช้ได้ใช้งานได้เลยนะครับ อาจจะมีตรงไหนที่ไม่เข้าใจบ้างก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ หวังว่าคงจะ ได้รับความรู้บ้างสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าถูกใจยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ